สำนักงานที่ดินจังหวัดยโสธร สาขาคำเขื่อนแก้ว เป็นหน่วยงานสังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่ถนนแจ้งสนิท ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ให้บริการครอบคลุมเขตพื้นที่คำเขื่อนแก้ว จำนวน 14 ตำบล ปัจจุบันมีเอกสารสิทธิ์ที่อยู่ในการควบคุมมากกว่า 73,000 ฉบับ จัดเก็บรายได้เฉลี่ยต่อปีประมาณ 17 ล้านบาท มีผู้ใช้บริการมากกว่า 9,500 รายต่อปี ให้บริการเกี่ยวกับการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม การออกเอกสารสิทธิที่ดินและการรังวัดที่ดิน เปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที โดยไม่หยุดพักเที่ยง สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ มีแผนผังแสดงจุดบริการอย่างชัดเจน ง่ายต่อการเข้าถึงจุดบริการ การเดินทางสะดวก มีระบบขนส่งสาธารณะ มีป้ายบอกทิศทางมายังสำนักงานที่ดินที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน และสามารถค้นหาเส้นทางใน Google Map ได้อย่างสะดวก สถานที่ให้บริการมีการออกแบบโดยการคำนึงถึงผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์และการออกแบบเพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงได้สะดวก มีป้ายเตือนพื้นที่อันตรายสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน และภายในสถานที่ให้บริการมีแสงสว่างเพียงพอ ในพื้นที่ให้บริการมีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการ มีพื้นที่สูบบุหรี่เป็นการเฉพาะ มีห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะ ห้องน้ำผู้พิการมีการติดตั้งสัญญาณสำหรับขอความช่วยเหลือ มีจุดประเมินความพึงพอใจและจุดให้บริการที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ มีช่องทางติดต่อชัดเจน พร้อมทั้งมี QR Code เพื่อให้ประชาชนสามารถประเมินความพึงพอใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ สำนักงานที่ดินจังหวัดยโสธร สาขาคำเขื่อนแก้ว มีการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน โดยการติดตั้งไฟส่องสว่างพลังงานแสงอาทิตย์ภายนอกอาคาร เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่าย มีการบริหารจัดการขยะตามแนวคิดขยะเหลือศูนย์ Zero Waste และยังมีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ในการปฏิบัติงานจะมีการสำรวจเพื่อให้ทราบความต้องการของผู้รับบริการ กลุ่มเป้าหมายในแต่ละพื้นที่ให้บริการ มีป้ายบอกลำดับขั้นตอนการบริการ และป้ายบอกจุดบริการเพื่อให้ง่ายต่อการเข้ารับบริการ มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการ และระบบการติดตามสถานะผู้รับบริการ มีบริการแจ้งเตือนทางโทรศัพท์ มีการบริการติดตามสอบถามสถานะงานผ่าน LINE แอดที่ดินคำเขื่อนแก้ว มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ นัดจดทะเบียนและนัดรังวัดล่วงหน้า ผ่านแอปพลิเคชัน EQLand มีบริการระบบ LandFax โดยผู้รับบริการไม่ต้องเดินทางไปสำนักงานที่ดินที่ตั้งอยู่ มีระบบ LandMap ช่วยค้นหารูปแปลงแผนที่และตำแหน่งที่ดิน มีระบบชำระค่าธรรมเนียมผ่านเครื่อง EDC มีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลบุคคลกับกรมการปกครอง โดยประกาศยกเลิกการใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน มี Smart Land Application ที่รวบรวมแอปพลิเคชันการให้บริการต่างๆ ของงานที่ดิน ครอบคลุมกว่า 18 รายการ รวมไว้ในแอปพลิเคชันเดียว เพื่อความสะดวกของประชาชน ในการเป็นช่องทางเข้าถึงงานของกรมที่ดิน มีการพัฒนาเพื่อเพิ่มช่องทางการให้บริการการให้คำปรึกษา รวมทั้งช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนผ่านทางโทรศัพท์ หรือศูนย์ฮอตไลน์ มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติอย่างต่อเนื่อง มีระบบการจัดเก็บข้อมูลและระบบวิเคราะห์ฐานข้อมูลที่สอดคล้องกับความต้องการใช้งาน เพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงาน มีการติดตามผลการดำเนินงานศูนย์ราชการสะดวก และทบทวนแผนการดำเนินงานจนเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง และยังมีการวิเคราะห์ประเมินความต้องการด้านกำลังคนที่จำเป็น และจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสม ในการบริหารงานในช่วงเวลาพักกลางวัน หรือช่วงเวลาที่มีผู้รับบริการเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก พนักงานเจ้าหน้าที่มีการฝึกอบรมพัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่อง มีการสอนแนะนำเพื่อปฏิบัติงานตามมาตรฐานการให้บริการที่กำหนดไว้ ทำให้ผลการสำรวจความพึงพอใจ ได้รับคะแนนความพึงพอใจไม่น้อยกว่าร้อยละ 90
สำนักงานที่ดินจังหวัดยโสธร สาขาคำเขื่อนแก้ว มีความตั้งใจในการให้บริการแก่ประชาชนผู้มาติดต่อราชการ ให้ได้รับความสะดวก ถูกต้อง รวดเร็ว มีความพึงพอใจสูงสุด อย่างเสมอภาคและเป็นธรรม ให้สมกับเป็นองค์กรชั้นนำในการคุ้มครองสิทธิด้านที่ดิน การจัดการข้อมูล ระบบแผนที่ การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และพัฒนาคุณภาพการให้บริการอย่างมีธรรมาภิบาล